วันนี้ครับตำส้มตำครับ
ตำไทย ต้องใส่ น้ำตาลปี๊บถึงจะอร่อย โอ้ท่าได้ครับท่าได้ โอ้โห
ถ้าได้ครับ
ชิมหรือยัง ยังไง อ่ะ
แนะนำเพื่อนๆซื้อกินดีกว่า
ยังไง
ถ้ามีเวลาว่างก็ซื้อทานนะดู เชื่อ
อ่ะ เชฟโอ
อร่อยอร่อย แต่ว่ามันอ่อนหมดทุกอย่าง
ก็เธอชอบปรุงอ่อนๆเนาะ ต้องตำเข้มข้นถึงจะแซ่บ นี่ครับเชฟโอมาแล้ว ทางเชฟโอ โอ้สีสัน
อีสานดูน่ารับประทาน
ไปครับ กินข้าวกับป้าโอครับ นู่นครับพี่เปา
ลมดีแต่ว่าเปิดประตูหน้าบ้าน
เธอต้องเปิดประตูหน้าบ้าน ต่างหาก
พี่เบียร์หน้าสะเก็ด
นี่ครับ ไข่ต้มมาอีกแล้ว
หน้าสะเก็ด
ไปแล้วครับ สวัสดีครับ